แล้วถ้าเราเรื่องเจาะลึกไปไหนๆก็พูดถึงเรื่องของพิธีเปิดนะครับ
ครับ
พิธีเปิดและปิดการแข่งขันซีเกมคราวนี้เนี่ยตอนนี้คอนเซปต์เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนครับของพิธีเปิดก่อนแล้วกันสถานที่เนี่ยยังเป็นราชมังทั้งพิธีเปิดและพิธีปิดไหมครับ
เอ่อ ครับถูกต้องครับก็หลังหลังจากที่เราเอ่อตัดสินใจนะครับเปลี่ยนจากที่สนามหลวงนะครับมาเป็นที่ราชมังด้วย
อืม
ครับ
เหตุผลเรื่องของความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีสถานการณ์นะครับเรื่องของพระพันปีหลวง
ครับ
นะครับที่สวรรคตต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
รัฐบาลก็ตัดสินใจนะครับในการที่จะเดินหน้าทุกอย่าง ให้เป็นในรูปแบบที่เป็นสากลนะครับก็จะยืนยันนะครับว่า พิธีเปิดที่เป็นสากลนะเขามีเรื่องของการแสดงมีเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเรายังมีครบนะครับแต่ว่า
อืม
เราปรับรูปแบบให้มีความสง่างามและเรียบง่ายนะแต่ว่าจะเป็นโชว์ที่
อืม
แสดงถึงความสัมพันธ์ความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับประเทศทั้งสิบเอ็ดประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับก็จะ
อือฮึ
เป็นการแสดงถึงความวัฒนธรรมประเพณีของไทยเอกลักษณ์ไทยนะผสมผสานกับความทันสมัยในคอนเซปต์เรื่องของ
อือฮึ
Green Sea Game ก็คือเราคำนึงถึง
อืม
อืม
ความยั่งยืนเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับก็จะมีเช่นเราก็จะไม่มีแบบเป็นพลุไฟอะไร
ครับ
อืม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 
อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นโดรนแทนนะ
อืม
อ๋อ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 
เป็นตัวอย่างครับ
อันนี้หมายถึงว่าช่วงพิธีเปิดและปิดใช่ไหมครับ
ก็คือ ใช่
ช่วงพิธีเปิดครับใช่
อือฮึ ครับ
คือช่วงพิธีเปิดและการแข่งขันสนามต่างๆเนี่ยครับเราพยายามที่จะลดเรื่องของ
อืม
การใช้วัสดุที่เป็นเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะเรื่องของขยะจะมีระบบการจัดเก็บขยะนะร่วมกันกับสมาคมซาเล้งเป็นต้น
ครับ อือฮึ
นะก็จะมีเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษ
ครับ
นะและเรื่องของการสนุกสนานต่างๆเราอาจจะลดโทนลงมานิดหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
ครับ
รถโทน
ที่เราเคยว่าจะเป็นคานิวาเป็นเอ่อ festival
อาอะฮะ
ใหญ่โตอันนี้เราก็จะขออนุญาตงดไป
อือฮึ
นะแต่ว่าเรื่องของแสงสีเสียงในพิธีเปิดปิดเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมครับ
ครับ
อ๋อ
ครับแล้วการที่ซีเกมส์ครั้งเนี้ยอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของของประเทศไทยเราที่เราใช้สามจังหวัดเป็นเป็นสถานที่แข่งขันเป็น
ใช่ใช่ใช่ครับ
เจ้าภาพร่วมเนี่ยมันจะทำให้เกิดความยากและทำให้ให้ในฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยมีอะไรที่ยากลำบากขึ้นไหมครับหรือว่าสามจังหวัดก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ เอ่อ อย่างนี้ครับในซีเกมนะครับเราจะเห็นว่าในประเทศที่ใช้เมืองเยอะๆหลายๆเมือง
ครับ อืมอือฮึ
จัดการแข่งขันนะครับ
ครับ
จะมีการยากลำบากในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ คมนาคมการจัดศูนย์ Press Center อะไรต่างๆนะจะ
ครับ
ครับ
กระจัดกระจายมากเกินไป
อาอะฮะ
นะเราก็เลย จำกัดอยู่สามจังหวัดนะครับแล้วก็พยายามให้ชนิดกีฬา
ครับ
ทั้ง ห้าสิบ กว่าชนิดกีฬาเนี่ยครับอยู่ในสามจังหวัดนี้ให้มากที่สุด จะมียกเว้นอยู่แค่ไม่กี่ชนิดกีฬาเท่านั้นนะเช่นเรื่องของเอ่อโบว์ลิ่งเรื่องของเอ่อสเก็ตน้ำแข็ง
อืม ครับ
ครับ
นะหรือว่าตะกร้อเท่านั้นเองที่อยู่นอกสามจังหวัด เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการสามจังหวัดเนี่ยเอ่อไม่ไม่ยากเย็นนะครับ และก็ได้รับความร่วมมือจากเอ่อในในพื้นที่อย่างดีมากนะทั้งชลบุรีแล้วก็เอ่อสงขลานะครับมี
อือฮึ ครับ
ครับ
การตื่นตัวและความร่วมมือจากท้องถิ่นดีมากครับ ก็ไม่เป็นประเด็นปัญหา ส่วนพิธีเปิดเนี่ยครับก็เราก็เอ่อจะไม่ได้ให้นักกีฬานะครับที่จะแข่งที่เอ่อชลบุรีหรือว่าที่สงขลาเนี่ยต้องเดินทางเข้ามาในกรุงเทพ
อืม
นะเราก็จะมีจัดเอ่อพิธีย่อมๆนะครับในแต่ละพื้นที่เช่นสงขลามีสนามตินนะครับเอ่อชลบุรีเราก็จัดให้มีเอ่อพิธีนะครับรวมตัวกันระหว่างนักกีฬาที่อยู่ที่นู่น
อ๋อ
ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น
มาร่วมในกิจกรรมในช่วงเวลาเดียวกัน
อ๋อ
ครับอือฮึ
ครับก็ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเอ่อยุ่งยากมากขึ้นในการบริหารจัดการแต่ผมคิดว่าเอ่ออยู่ในวิสัยที่เราจะสามารถบริหารจัดการให้เรียบง่ายนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เอ่อทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมได้ครับ
ขอย้อนไปนิดนึงนะครับว่าในพิธีเปิดการแข่งขันเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่
ครับ
เก้า ธันวาคมใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
และทีนี้เนี่ยอีก สอง วันถัดมาเนี่ยฟุตบอลไทยก็จะเตะกับกัมพูชาในนัดสุดท้ายของรอบแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ปัญหาเรื่องของภาพสภาพสนามมันจะมีปัญหาในการฟื้นฟูไหมครับ
ครับผม ครับ เอ่อไม่มีครับเพราะว่าเอ่อได้ได้คุยกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเอ่อวางแผนร่วมกันแล้วนะครับว่า
ครับ อืม
เอ่อในพิธีการเปิดนะครับจะไม่มีการลงไปย่ำที่สนาม
อ๋
นะก็จะมี
อืมอืม
อ
การปิดสนามเอาไว้แล้วก็การปิดเนี่ยจะเป็นการปิดที่ใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุด
ครับ
นะเพื่อไม่ให้หญ้าเนี่ยเอ่อเอ่อถูกทำลายไปนะครับก็จะใช้วิธีการด้วยการเล่นแสงสีเสียงนะครับในผืนผ้าต่างๆนะเพื่อที่จะให้รักษาสภาพหญ้าให้ดีที่สุดนะเพราะว่าก่อนก่อนเปิดการแข่งขันนะผมเข้าใจว่าวันที่สามที่สี่หรืออะไรเนี่ยครับก็จะมีเอ่อวันที่สามจะเริ่มเปิดสนามแล้ว
ครับ
นะจะต้องใช้สนาม
ครับ
ครับ
ครับก็จะเอ่อได้มีเวลาซ้อมใหญ่นะเรื่องของการจัดการแข่งขันวันที่แปดวันที่เก้าเปิดเปิดจริงนะวันที่สิบเอ่อสนามก็จะอยู่ในความพร้อมในการใช้งานวันที่สิบเอ็ดครับ
อ๋อ ก็สรุปว่านักกีฬาเนี่ยจะไม่ได้ลงไปทำพิธีเปิดในสนาม
ไม่ได้ลงไปเอ่อนักกีฬาจะเดินเข้าไปเอ่อใน
อ๋อ
อยู่อยู่บริเวณลู่อ่า
สนามนะครับตรงลู่
ตรง
ฮะ
ใช่ครับแล้วก็เราก็เราก็จะจัดเอ่อ
ลู่เท่านั้นเอง
section นะครับคล้ายๆกับกีฬาโอลิมปิกเอ่อไม่ต้องไปยืนรวมกันนะก็ท่านท่านจะนึกภาพเอ่อโอลิมปิกนะครับที่เอ่อพอขึ้นน้ำเสร็จเดินเข้ามาตรงเอ่อฟลอร์แล้วนิดเดียวเนี่ยนะครับเอ่อนักกีฬาก็ไม่ได้จะเอ่อต้องมายืนรวมกันแบบแบบสมัยก่อนนะครับ
อ่า ครับครับ อือฮึ
เราก็จะจัดให้เอ่อพอเป็นเกียรติเสร็จแล้วนักกีฬาเดินเข้าแล้วเนี่ยก็จะจัดพื้นที่นะที่นั่งตรงอัฒจันทร์อะไรต่างๆเนี่ยให้กับนักกีฬาได้เป็นส่วนร่วมอยู่ชมการแข่งเอ่อการเปิดการแข่งขันด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับนั่นหมายหมายถึงการแสดงโชว์แต่ละชุดเนี่ยผู้แสดงก็จะอยู่บริเวณลู่
ก็จะอยู่บริเวณรอบใช่ใช่ถูกต้องครับครับใช่ครับ
รอบๆอ่าลู่รอบๆทั้งหมดรอบสนามไม่ลงไม่ลงไปในตัวสนามเลย
ครับ ไม่ลงไปตรงกลางครับ
ครับ